รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ดีสุด ดอท คอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
เรามาเจอกันเป็นประจำเลยนะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แห่งนี้นั่นเองนะครับ และเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะพูดคุยกับทางรายการเราหรือว่าพี่เฮนรี่หรือว่าชายเลยเนี่ยนะครับ เข้ามาได้เลยที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ครับ
และแน่นอนนะครับ เป็นประจำช่วงนี้ของเรากับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีสุด ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระและความรู้บวกความบันเทิงพ่วงเข้าไปนะครับ อย่างที่เราบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์กับการแสดงความคิดเห็น การสร้างเวทีในการแสดงความคิดเห็นจะประกอบด้วยการตั้งคำถาม การแสดงความคิดเห็นใน ดีสุด ดอท คอม เนี่ยเขาก็จะมีหลายหมวด หมวดสุขภาพ หมวดความบันเทิง หมวดเรื่องการเงินเรื่องของหุ้น สามารถเข้าไปติดตามได้เข้าไปวิเคราะห์ได้ พอเราวิเคราะห์แล้วเราติดตามเนี่ยมันจะสามารถทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมา ผลตอบรับและผลลัพธ์ที่ออกมา เราสามารถประมวลออกมาเป็น private ranking report แล้วหลังจากนั้นเราสามารถที่จะแปลงสภาพให้กลายเป็น private analysis report แล้วก็ export ออกมาเป็น Excel พอ Excel เสร็จพี่ก็เมลให้ชายเมลให้เพื่อนๆ ดูได้แล้วก็เก็บมาเพื่อสร้างความคิดเห็นเพิ่มพูนในวาระต่อไปได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีสุด ดอท คอม นะครับ
และเราก็จะมาเริ่มกันในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ
ใช่ครับ
จะไปโฟกัสกันกับภาพยนตร์เรื่อง Burden นั่นเองนะครับ
อืม
เป็นเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่เขาเติบโตขึ้นมาในกลุ่ม
ใช่ครับ
Ku Klux Klan นะครับ หรือว่า เค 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 หลายคนเคยรู้จักกันแล้ว ซึ่งเป็นกลุ่มลัทธิคนผิวขาวนะครับ ที่เป็นหัวรุนแรง เพราะว่าเขาจะเหยียดผิวสีนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งครับ แฟนสาวของเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาคิดใหม่เปลี่ยนความคิดอันนั้น และก็ออกมาจากกลุ่ม เค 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 ให้ได้ จนในที่สุดเขาถูกตามล่าโดยกลุ่มคนผิวขาวหัวรุนแรงกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ส่วนคนผิวดำนะครับ หรือว่าคนผิวสีในชุมชนก็ไม่ต้อนรับเขาเช่นกันจากเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาตลอดนั่นเอง
ใช่ครับ
มีเพียงคนเดียวครับ เป็นสาธุคุณผิวสีคนหนึ่งนะครับที่ยอมเห็นใจและก็ยอมช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยหนุ่มคนนี้ครับ
อ๋อ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริง ซึ่งผู้กำกับแอนดรูว์เฮคเลอร์นั้นได้หาข้อมูลและพัฒนาบทใช้เวลานานถึง สิบห้า ปี และแถมยังไปเชื้อเชิญเอา Forest Whitaker เนี่ยให้มาร่วมงานแล้วก็ทำสัญญากันในปี สองพันหก ซึ่งตอนนี้เรานับเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ นะครับ ต้องบอกว่าใช้เวลามาราธอนมาก แล้ว Forest Whitaker เองก็ให้ไอเดียเพิ่มเติมกับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ได้ทำการฉายรอบปฐมทัศน์ไปนะครับที่ Sundance Film Festival ในปี
ใช่ครับ
สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากจนกระทั่งเรื่อง Burden เนี่ยนะครับได้รับรางวัล ยู เอส Dramatic Audience Award ไปนะครับวันนี้ครับเรามีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Burden มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วในช่วง Movie Guru Focus ครับ ช่วง Movie Guru Focus
You're about the best thing that's ever happened to someone like me.
What you doing with him?
Oh, you know, just spend some time.
I know Mike Burden. We used to hang out just like these two. And things are different now.
Why's that?
We're Klansmen.
We're in the midst of an epidemic right here in Lawrence.
Done a lot of bad things in my life. Things I now regret.
If you truly want to leave the Klan, then your first step is admitting what you've done.
He needs to go back to where he belongs.
Some of these people are like my family.
Uh-huh. Look where it got you.
Can't get rid of hate unless you replace it with something else. They got no food. They living out of the car.
Am I understanding that you would like a room for that man? And do it, Reverend.
So what you gonna do?
I've been praying for some kind of sign. If this ain't a sign, then I don't know what is.
How could you let that man in this house?
You're out of order, Klansman.
I ain't no Klansman no more.
You don't lead a clan, Daddy. It's in you.
We ain't ever gonna stop.
But maybe one day y'all can forgive me.
แล้วมาถึงตัวอย่างเรื่องที่ สอง ในช่วง Movie Guru Focus กับหนังเรื่องนี้ Fantasy Island เป็นภาพยนตร์แนวสยองระทึกขวัญ จริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้มีการวางฉายในช่วงที่ปลดล็อกดาวน์แล้วแน่นอนขณะนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายในรูปแบบการชมใน ลักษณะ New Normal ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวแบบตามชื่อเขาเลย Fantasy Island นะครับก็เป็นแนวแฟนตาซีแต่ว่าเป็นเรื่องราวการปลดปล่อยจินตนาการไปตามตัวละครแต่ละตัว
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ละคนเขาก็จะมีความฝันของเขาเองนะครับแต่ว่าความฝันอันนี้เนี่ยนะครับมันจะตามมาด้วยความสยดสยองนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเรามีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Fantasy Island มาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
There is an elevator. In the elevator, you press the button to the floor with no name. Behind those doors, there's a life you always dreamt of.
The plane. It's here. This weekend, you will be our guests. Here, anything and everything is possible.
No service. It's not everything is possible.
Good evening. I'm Mister Rurik. Let me officially welcome you to Fantasy Island.
So, what's your fantasy?
Revenge on a childhood bully.
Your life is about to change.
I got it. Yeah, I want it. Got it.
I hope you're ready.
That is a really good hologram.
There is only one fantasy per guest. And you must see your fantasy through.
It brought her back to life.
No matter what.
Oh my God. That's really her. Rourke, this is not what I meant.
What the hell is this place?
People die here.
The island's twisting what we asked for.
We weren't brought here to have our own fantasies.
I want it, I got it, I want it.
We were brought here to be a part of something else.
I got it, I want it, I got it. I'm your friend. I've always wanted to hear you say that.
เราจะมาโฟกัสกันต่อนะครับกับเรื่องราวของการอุ่นเครื่องนะครับกับผลงานที่โดดเด่นของคริสโตเฟอร์โนแลนซึ่งเป็นผู้กำกับที่กำลังจะมีผลงานการกำกับเรื่อง
ใช่ครับ
Tenet มาให้ได้ชมกันเร็วๆนี้กันแล้วนะครับภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์แนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับที่ยอดเยี่ยมของเขาก็คือ
ถูกต้องครับ
The Dark Knight Trilogy นั่นเอง
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ครับเราก็เลยจะเริ่มโฟกัสกันที่ภาคแรกนะครับนั่นก็คือ Batman Begins นั่นเองครับ
Batman Begins ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ Batman ตามความเข้าใจในมุมมองของ Christopher Nolan ซึ่งเขาอิงจากการไปคัดเอาไอเดียผสมผสานกันของ Batman อย่างเช่นมาจากการ์ตูน Batman ของ ดี ซี Comics นั่นก็คือ The Man Who Falls Batman Year One Batman The Long Halloween ซึ่งนอกเหนือจากการเอาไอเดียและ inspiration หรือแรงบันดาลใจจากการ์ตูน ดี ซี Comics แล้ว เขาก็นั่งคุยกับเดวิด เอส กอยเยอร์ในการร่วมเขียนบทในจินตนาการของคริสโตเฟอร์โนแลนครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปอุ่นเครื่องโดยการพาท่านย้อนกลับไปพบกับภาพยนตร์เรื่อง Batman Begins นะครับ ซึ่งจะมาฉายในรูปแบบ Remaster นะครับ ถ้าเราจำได้ในยุคนู้นเนี่ยตอนฉายมันเป็นฟิล์ม เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้มันเป็นการทำ Remaster สี่ เค ขึ้นมาทำให้ทุกอย่างมีความคมกริบมากขึ้นนะครับ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
Tell us, Mister Wayne. What do you fear?
Batman Begins จุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เราได้รู้จักที่มาของมหาเศรษฐีบรูซเวนผู้สูญเสียพ่อและแม่จากการปล้นในตอนที่เขายังเด็ก เขาจึงกลายเป็นเด็กกำพร้าที่ได้รับการดูแลจากอัลเฟรดเพนนีเวิร์ธพ่อบ้านของครอบครัว
If you make yourself more than just a man, then you become something else entirely. Which is? A legend, Mister Wayne.
หลังจากออกไปฝึกฝนและเดินทางไปหลายแห่งทั่วโลก เขาก็กลับมายังเมืองกอตแธมโดยเป็นทั้งบรูซเวนหนุ่มเจ้าสำราญและในยามค่ำคืนเขาจะกลายเป็นแบทแมนผู้เต็มไปด้วยความแค้นและต้องการที่จะสู้กับความอยุติธรรมโดยการปกป้องเมืองนี้อย่างลับๆจากเหล่าร้ายต่างๆสำหรับแบทแมนคนใหม่ของภาพยนตร์ชุดนี้ก็ได้คริสเตียนเบลมารับบทนี้จากการคัดเลือกนักแสดงมากมาย เมื่อได้รับเลือกให้มาแสดงทำให้เขาต้องรีบเพิ่มน้ำหนักและกล้ามเนื้อบางส่วนให้เหมาะสมกับการเป็นแบทแมน ทั้งยังมีการเรียนรู้การวางท่าทางต่างๆจากการ์ตูนและภาพวาดของแบทแมนอีกด้วยครับ สนับสนุนโดย ดีสุด ดอท คอม
ป้องกันแสงแดดและมลภาวะด้วยคินส์อาซาอิเบอรี่ High Density Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกครบจบในขั้นตอนเดียว พร้อมดูแลคุณในทุกสถานการณ์
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
กลับมาในช่วงที่ สอง ของรายการของเรากันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight นั่นเองนะครับ เมื่อ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้นำเสนอสกู๊ปพิเศษนะครับเกี่ยวกับผู้กำกับที่โดดเด่นในยุคนี้ถึง สอง ท่านด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเรามาอีกแล้วนะครับ พร้อมกับเรื่องราวของผู้กำกับอีกหนึ่งท่านที่โดดเด่นมากเลยนะครับ เขาคนนั้นก็คือเจมส์วานนั่นเองครับ
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับเจมส์วานถือว่าเป็นผู้กำกับรุ่นใหม่ที่มีความสามารถนะครับในการถ่ายทอดเรื่องราวความสยองขวัญออกมาสู่จอภาพยนตร์ได้อย่างเก่งกาจมาก มีคนเรียกเขาว่าเป็นผู้กำกับเจ้าพ่อหนังสยองขวัญในยุคใหม่หรือยุคปัจจุบัน แต่นอกเหนือจากหนังแนวสยองขวัญนะครับ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่อย่าง Aquaman เขาก็ทำได้ดีเลิศนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ชายกล่าวไว้เราไปติดตามกันดีกว่านะครับกับเส้นทางความสำเร็จของผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าเจมส์วานในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
เจมส์วานผู้กำกับมือทองอีกคนหนึ่งของวงการฮอลลีวูดนะครับที่ชื่นชอบการดูภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตามคุณแม่ไปที่โรงภาพยนตร์บ่อยๆนะครับและเขาก็ใฝ่ฝันที่อยากจะสร้างเรื่องราวเหนือธรรมชาติให้กลายเป็นภาพยนตร์ในแนวของเขาให้ได้ ดังนั้นเขาจึงศึกษาเรื่องราวการสร้างภาพยนตร์อย่างจริงจังที่ Royal Melbourne Institute of Technology University ในสาขา Arts in Media นั่นเองครับ
And action!
Saw ที่ฉายเมื่อปี สองพันสี่ คือภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกที่เขาได้สร้างสรรค์ร่วมกับเพื่อนที่เป็นมือเขียนบทคู่ใจลีวานเนลที่เขียนบทภาพยนตร์เสร็จตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ และพยายามช่วยกันผลักดันให้ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์หลายคนมาสนใจ จนได้เงินทุนมาสร้างเพียงหนึ่งล้านสองแสนเหรียญสหรัฐ ใช้เวลาถ่ายทำเพียงแค่ สิบแปด วันนะครับ โดยเล่าเรื่องราวของการเอาชีวิตรอดของผู้คนที่อยู่ในห้องปิดตาย หลังจากฉายนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก และทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า หนึ่งร้อยสามจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ และแล้วครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ภาคต่อที่มีการสร้างต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ซึ่งเจมส์วานและลีวานเนลนะครับก็ยังคงมีส่วนร่วมในการเป็นผู้อำนวยการสร้างบริหารในภาคอื่นๆ รวมไปถึงเรื่องล่าสุดอย่าง Spiral from the Book of Saw ครับภาพยนตร์ลำดับที่ เก้า ของภาพยนตร์ชุดนี้ที่จะฉายในปีหน้า Insidious ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบ คู่หูผู้กำกับเจมส์และมือเขียนบทอย่างลีนะครับกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง พร้อมกับสร้างเรื่องราวเหนือธรรมชาติให้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่ลูกชายนั้นนะครับอยู่ๆก็เกิดอาการโคม่าและกลายเป็นแหล่งพลังงานของความชั่วร้าย ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ไปฉายรอบปฐมทัศน์โลกที่งาน Toronto International Film Festival ครับและมีการฉายในวงกว้างตามมา และได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก แม้ทุนสร้างจะไม่มากเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐแต่สามารถทำรายได้ทั่วโลกมากกว่า เก้าสิ สิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ในที่สุดครับก็กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของภาคอื่นๆ ตามมาอีกเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Insidious Chapter ทู ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม Insidious Chapter ทรี ที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบห้า และ Insidious The Last Key ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด The Conjuring ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ เป็นผลงานการกำกับของเขาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากประสบความสำเร็จจากเรื่อง Insidious เขาก็คิดว่าไม่อยากกำกับเรื่องผีหรือว่าเรื่องเหนือธรรมชาติอีกแล้วนะครับ แต่เขากลับสนใจที่จะมากำกับเรื่องนี้ เพราะเป็นการสร้างจากเหตุการณ์จริงที่คู่สามีภรรยาอย่างเอ็ดและลอเรน วอร์เรนนักปีศาจวิทยาต้องมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประหลาดๆมากมายครับสำหรับภาคแรกนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือครอบครัวเพรอนนะครับที่โดนปีศาจร้ายรบกวนในบ้านไร่ของพวกเขาที่โรดไอแลนด์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากทุนสร้างเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เรื่องนี้เนี่ยนะครับสามารถทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า สามร้อยสิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐทำให้เรื่องราวของเอ็ดและลอเรน วอร์เรนนะครับยังได้เดินหน้าต่อไปกับภาคที่ สอง The Conjuring ทู ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบหก และภาคที่ สาม The Conjuring The Devil Made Me Do It ที่กำลังจะฉายในเร็ววันนี้ นอกจากภาคหลักของ The Conjuring แล้วเนี่ยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นต้นเรื่องของ The Conjuring Universe ที่แตกออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Annabelle หรือว่า The Nun เป็นต้น นอกจากภาพยนตร์แนวสยองขวัญแล้วเจมส์วานก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขามีความสามารถในการสร้างภาพยนตร์แนวอื่นๆ ให้ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน อย่างเช่น Fast and Furious เจ็ด หรือว่า Furious เจ็ด ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ แนวแอคชั่นสุดมันและลุ้นระทึกของภาพยนตร์ชุด Fast and Furious ถึงแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเป็นภาคที่ เจ็ด แต่เหตุการณ์จะต่อเนื่องจากภาคที่ สาม The Fast and the Furious Tokyo Drift ซึ่งภาคนี้นอกจากจะมีฉากแอคชั่นที่ตื่นตาตื่นใจแล้ว การจากไปของ Paul Walker ก็ทำให้แฟนๆภาพยนตร์เนี่ยเข้ามาชมกันอย่างล้นหลามครับ จนทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดทั่วโลกตลอดกาลในอันดับที่ เก้า ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดจากการกำกับของเขาด้วยครับ Aquaman ที่ฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พิสูจน์ว่าเจมส์วานก็สามารถกำกับภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ได้และดีมากเกินคาดครับ เพราะเขาสามารถกอบกู้จักรวาล ดี ซี ด้วยรายได้ทั่วโลกที่มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำรายได้สูงสุดของจักรวาลนี้อีกด้วย จากความสำเร็จในแนวซูเปอร์ฮีโร่ของฝั่ง ดี ซี ครับ เจมส์วานจะกลับมากำกับภาพยนตร์ภาคที่ สอง ของเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยจะมีการถ่ายทำประมาณต้นปีหน้า และฉายประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง แฟนๆ ที่รอชมผลงานการกำกับของผู้กำกับระดับพันล้านคนนี้อดใจรอสักหน่อยนะครับ รับรองว่าจะกลับมาพร้อมกับความอลังการที่มากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
ใหม่สเต็กบัดดี้อิ่มคู่ทั้งสเต็กและสปาเกตตี้เพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ที่ซันตาเฟ่
ป้องกันแสงแดดและมลภาวะด้วย Kins Acai Berry High Density Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกครบจบในขั้นตอนเดียว พร้อมดูแลคุณในทุกสถานการณ์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight กันแล้วนะครับยังคงเข้มข้นในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างของภาพยนตร์ใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายนะครับรวมไปถึงคลิปหรือว่าเรื่องเด่นๆที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
และแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากปัญหาของโควิด สิบเก้า แล้วนะครับสหรัฐอเมริกาก็ประสบปัญหามากมายทีเดียว จึงทำให้จากเหตุการณ์ความรุนแรง ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระทำการกับชายผิวสีคนหนึ่งที่เราเห็นในข่าวสารแล้ว จึงทำให้ทั้งอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เนี่ยทีวีเพลงเนี่ยศิลปินผู้สร้างลุกฮือขึ้นมา แล้วก็ทำแฮชแท็กที่ฮือฮามาก แฮชแท็ก Black Lives Matter ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีความคาดหวังว่าอย่าให้เรื่องราวลามไปมากกว่านี้ และให้เรื่องราวนี้สงบลงไป แล้วทุกคนเคารพในสิทธิความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อคิดข้อฝากสำหรับเราเช่นกันทุกๆคนถึงแม้เราดูหนัง แต่เรื่องราวนี้ก็สำคัญ เพราะเราก็ต้องบอกว่ามันไม่มีคำว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับ ทุกคนก็เป็นมนุษย์ แล้วก็ความบันเทิงที่เราให้มนุษย์ตลอดเวลาผ่านหยาดเหงื่อแรงกาย ความสร้างสรรค์ของคนที่เป็นทั้งศิลปิน คนเขียนบท คนที่อยู่เบื้องหลังนั้น คือความบันเทิงล้วนนะครับ แต่วันนี้นะครับเรากลับไปพบกับข่าวที่ฮอตที่สุด รวมไปถึงตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดนะครับ ในช่วงนี้ได้แล้วนะครับ กับช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
หลังจาก Cannes Film Festival หรือว่าเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประจำปี สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนจัดงานมาจากเดือนพฤษภาคม เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในที่สุดก็เลือกที่จะไม่จัดงานแบบออนไลน์นะครับ โดยเลือกที่จะยกเลิกการจัดงานไปเลย แต่ก็มีการเปิดเผยรายชื่อภาพยนตร์ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Official Selection ห้าสิบหก เรื่องในปีนี้นะครับ อย่างเช่น ภาพยนตร์สุดแนวของ Wes Anderson เรื่อง The French Dispatch of the Liberty Kansas Evening Sun ส่วนภาพยนตร์จากประเทศเกาหลีใต้อย่าง Peninsula ก็ได้รับเลือกเช่นกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้ภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan ก็ได้รับเลือกมาแล้ว สำหรับภาพยนตร์จาก Disney Pixar เรื่อง Soul ของ Pete Docter ผู้กำกับระดับออสการ์ก็ได้รับการการันตีจากเทศกาลนี้ก่อนฉายจริงปลายปีครับ นอกจากนั้นก็ยังมีภาพยนตร์ดราม่าเรื่อง Falling ผลงานการกำกับภาพยนตร์ครั้งแรกของ Viggo Mortensen นะครับที่ได้รับการคัดเลือกอีกด้วย ซึ่งรายชื่อภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟสติวัล ขีด คานส์ ดอท คอม นะครับ
Twenty-five years ago, you played a concert in front of the entire world.
ปิดท้ายกันด้วยภาพยนตร์ตลกไซไฟเรื่อง Bill and Ted Face the Music การกลับมาเป็นครั้งที่ สาม ของคู่หู Bill และ Ted ที่โด่งดังในช่วงปลายยุค แปดสิบ ถึงต้นยุค เก้าสิบ แล้วก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของ Alex Winter นะครับในบทของ Bill และ Keanu Reeves ในบทของ Ted โดยภาคนี้นะครับจะห่างจากภาคที่ สอง นานถึง ยี่สิบเก้า ปีเลยทีเดียว ซึ่งเนื้อหาก็ยังคงมีความต่อเนื่องจากภาคที่แล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้พวกเขาเข้าสู่วัยกลางคน มีภาระหน้าที่ของครอบครัวให้รับผิดชอบ แล้วก็ต้องเดินทางข้ามเวลาอีกครั้งหนึ่ง เพราะผู้มาเยือนจากอนาคตมาเตือนว่าเพลงของพวกเขาจะสามารถกอบกู้จักรวาลได้ ซึ่งลูกๆของพวกเขาก็ยังมาร่วมเป็นกำลังใจให้พ่อกอบกู้โลกให้สำเร็จให้ได้อีกด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกำหนดฉายประมาณเดือนสิงหาคมที่สหรัฐอเมริกาครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะได้ชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
ได้เสียดายหมดเวลาแล้วนะครับ แต่ก่อนไปเนี่ยแล้วเรามีข่าวฝากจากทางสวนนงนุชพัทยานะครับ หลังจากที่เราได้มีการเสนอไปแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลง และมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นที่สวนนงนุชพัทยานะครับ และสิ่งหนึ่งที่จะนำเสนอวันนี้คือการปรับปรุงโฉมใหม่โดยประติมากรรมภาพวาดด้วยหินนะครับ ซึ่งทางสวนนงนุชเนี่ยคุณกำพลตันสัญจาเนี่ยเขาไปคัดเอาพวกหินกรวด ซึ่งมาจากในแม่น้ำ
ฮะ
แล้วพวกนี้บางทีมันจะมีสี แล้วก็มาทำเป็นภาพประติมากรรมที่ดูแล้ว โอ้โหเท่จริง ๆ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ ท่านใดที่มีโอกาสอย่าลืมไปชมกันนะครับ ที่สวนนงนุชพัทยาไปได้ง่ายมาก วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเรานะครับ Prince Theatre Heritage Stay นะครับ สถานที่พักสุดฮิปที่ดัดแปลงจากความคลาสสิกของโรงภาพยนตร์ Prince Theatre บางรัก ที่พลาดไม่ได้ทุกประการมีบรรยากาศของโรงหนังเก่าๆ แต่ว่าสุดคลาสสิกอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ในห้องพักแบบสไตล์ฮิปฮิปครับ
และต้องขอขอบคุณนะครับ เสื้อผ้าของชายและพี่เฮนรี่ด้วยนะครับ จาก Beverly Hills Polo Club นะครับ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับ
ท่านใดที่อยากจะเข้าไปทักทายเราสองคนนะครับ สามารถทักทายเราสองคนได้นะครับ ใน Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นคือ Movie Guru ที วี Show ท่านใดที่อยากจะเข้าไปชมรายการของเราที่พลาดการชมสามารถเข้าไปใน YouTube อย่างเป็นทางการของเราได้ นั่นคือ Movie Guru ที วี Show เช่นกันนะครับ
กลับมาเจอกับเราสองคนและรายการ Movie Guru ได้ใหม่นะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ